ถ้าเราพูดถึงแบรนด์ธนูอย่างหนึ่งนะครับที่หลายคนรู้จักกันอย่างดีเลยก็คือแบรนด์ Win Win จากประเทศเกาหลีครับอย่างแบรนด์ Win Win เนี่ยเป็นธนูที่หลายคนเราอาจจะคุ้นเคยกับธนูที่เป็นธนู recurve นะครับเราเห็นในแมตช์ระดับโลกระดับโอลิมปิกเนี่ยนักกีฬาทั่วโลกเลยหันใช้ธนูของ Win Win กันนะครับแต่ในช่วงที่ผ่านมาครับ Win Win เนี่ยก็หันมาพัฒนาในฝั่งของธนู compound โดยเอาความรู้เอาเทคโนโลยีต่างๆ ที่เขาเรียนรู้มาจากการผลิตคันธนู recurve เนี่ยมาปรับปรุงเข้ามาใช้กับคันธนู compound ครับซึ่งก็มีออกมาหลายรุ่นเลย ส่วนในวันนี้นะครับเราจะเอามาให้ดูหนึ่งรุ่นด้วยกันเป็นรุ่นเป็นรุ่นระดับเริ่มต้นครับที่สำหรับใครที่สนใจในกีฬายิงธนูอยากมีคันธนูสักคันเนี่ยก็เป็นตัวที่น่าใช้มากๆ ตัวนี้มีชื่อว่า Win Win Dragon X สามสิบหก ครับ Dragon X สามสิบหก ตัวนี้เนี่ยเป็นคันธนูที่เป็นคันธนู compound ที่เป็นลักษณะของสำหรับมือใหม่ครับ basic เริ่มต้นสามารถจะใช้ยิงได้ง่ายนะครับความยาวคันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก นิ้ว ก็คือเราสามารถจะใช้ยิงเป้าเวลาถือเล็งเนี่ยมีความนิ่งมากเลย แล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่จนเกินไป เราสามารถจะไปใช้ยิงในแบบอื่น เช่น ทรี ดี ยิง Field Archery ก็สามารถจะใช้ได้หมดเลยนะครับในวันนี้เราก็จะมาดูเกี่ยวกับรายละเอียดของเจ้าคันธนูตัวนี้ตัว Win Win Dragon X สามสิบหก กันครับ สำหรับคันธนูรุ่นนี้นะครับก็หลักๆครับตัวด้ามตัว riser ตรงกลางนี้ทำจากอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับแล้วก็เป็นการทำสีแบบ anodize ก็คือเป็นทำสีเป็นสีที่มันเป็นสีที่ทนทานมากนะจะมีทั้งเป็นที่แบบที่เป็นผิวเงาผิวด้าน แล้วก็ตัวลิ้มตัวลักษณะของตัวลิ้มจะเป็นแบบ split limb นะครับก็คือเป็นตัวแยก สอง ชิ้นตรงนี้ สอง ฝั่งตรงนี้ทำให้มีความทนทานนะครับแล้วก็มีโอกาสที่มันจะแตกจะหักเนี่ยน้อยลง มีการใส่ตัว ตัว damper ตรงนี้ที่ตัวลิ้มเข้าไปด้วยนะครับช่วยซับแรงช่วยลดเสียงที่คันธนูครับ สำหรับน้ำหนักคันธนูนะครับตัวคันเปล่าๆเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ประมาณที่ หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับก็ทำให้ตัวคันธนูเนี่ยมีน้ำหนักน้ำหนักพอสมควรระดับประมาณนึงครับทำให้เราสามารถจะถือยิงถือเล็งได้ง่ายได้นิ่ง โดยที่ตอนแรกเขาเริ่มเป็นคนฝึกใหม่ๆก็อาจจะยังไม่ต้องใส่พวก stabilizer ตัวถ่วงเพิ่มเราก็สามารถจะยิงจากตัวคันเปล่าๆนี้ก่อนได้ครับ สำหรับ option ขนาดในการที่เราจะเลือกสำหรับตัวคัน Dragon X ตัวนี้นะครับก็เริ่มต้นจากตัวน้ำหนักดึงสายนะครับก็สามารถจะเลือกได้หลายช่วงครับจะมีตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ ปอนด์ สี่สิบถึงห้าสิบ ปอนด์แล้วก็ ห้าสิบถึงหกสิบ ปอนด์นะครับก็คือ หนึ่ง คันเนี่ยเราสามารถจะปรับน้ำหนักดึงได้ในช่วงประมาณ สิบ ปอนด์ครับพอเริ่มได้คันใหม่ๆไปเราอาจจะผ่อนให้มันเบาสุดก่อนให้เราสามารถจะยิงดึงฝึกยิงได้ง่ายนะครับพอเราแข็งแรงขึ้นเราเริ่มคล่องขึ้นเนี่ยเราก็ปรับหนักปอนด์ไขตัวน็อตตัวนี้ตัวเรนตรงโคนลิ้มตรงนี้ให้มันหนักเข้าไปให้หนักขึ้นก็ได้นะครับนอกจากตัวน้ำหนักปอนด์ที่เราสามารถจะเลือกได้แล้วนะครับตัวระยะระยะดึงสายตัว draw length นะครับก็สามารถจะเลือกได้เช่นเดียวกันคือรอกหนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งชุดเนี่ยมันสามารถจะปรับได้ระยะช่วงประมาณ สอง นิ้วครึ่งนะครับเราก็สามารถจะเลือกช่วงที่มันเหมาะกับความยาวแขนของเรา มันจะมีตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ครึ่งนะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ครึ่ง แล้วก็ตัว ยี่สิบแปด ครึ่งถึงประมาณ สามสิบเอ็ด นิ้วนะครับก็เป็นช่วงกว้างเลย สอง นิ้วครึ่งทำให้เราสามารถจะปรับให้พอดีได้นะครับแล้วก็ระบบรอกของ Win Win ตรงนี้มันจะมีข้อดีอยู่ สอง จุดด้วยกันครับหนึ่งก็คือเราสามารถจะปรับตัวระยะดึงได้ละเอียดมากเลยนะครับเราสามารถจะสไลด์ได้แบบต่อเนื่องเลยคันธนูหลายรุ่นเนี่ยมันจะปรับเป็นช่วงทีละอาจจะทีละครึ่งนิ้วถูกไหมครับแต่ว่าของคัน Win Win เนี่ยสามารถจะสไลด์ได้ต่อเนื่องเลยเราอาจจะเอาที่ ยี่สิบห หกจุดเจ็ดห้า นิ้วอะไรเงี้ยเราปรับได้หมดเลยนะครับ นอกจากจะปรับระยะดึงได้ละเอียดแล้วก็สามารถจะปรับส่วนของ let off ได้ครับ let off ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่เราผ่อนแรง เช่น สมมุติเราตั้งคันธนูไว้ที่ ห้าสิบ ปอนด์นะครับ เราก็สามารถจะเลือกได้ว่าจะให้มันผ่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าผ่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ น้ำหนักก็จาก ห้าสิบ ก็จะเหลือ ยี่สิบ ปอนด์ ถ้าเราผ่อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเหลือ สิบห้า ปอนด์นะครับ นั่นก็คือเป็นเป็น option เสริมที่เราสามารถจะปรับที่เราสามารถจะลองเล่นกับตัวระบบรอกของคันตัว Dragon X ตัวนี้ได้ครับ ในส่วนของอุปกรณ์บนคันนะครับที่มาคันตัวอย่างแรกเลยที่เป็นจุดเด่นของคันธนู Win นะครับก็คือตัว cable guard แล้วก็ cable slide ตรงนี้ ตัว cable guard ตรงนี้นะครับมันจะเป็นแท่งคาร์บอนที่มีความยืดหยุ่นครับจะมีความสามารถจะ flex ตัวได้ขยับตัวได้ แล้วก็ตัว cable slide ตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวที่เป็น roller เป็นตัวลูกล้อตรงนี้ทำให้ลดแรงเสียดทานครับแล้วก็ไม่มีเสียงคันธนูเวลาที่เรายิงทำให้เสียงเบาลงมีแรงเสียดทานน้อยลง นั่นก็คือทำให้ลูกธนูเนี่ยมีความเร็วสูงขึ้นถ้าเราเทียบกับตัวที่เป็น cable guard cable slide แบบปกติ นอกจากนั้นนะครับบนคัน Dragon X ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวเป็นตัว damper นะครับตัว Stealth Shot ที่ตัวหยุดสายถึง สองตำแหน่งด้วยกันครับก็คือหยุดสาย สอง เส้นเลยสายตัว string ด้านบนตรงนี้ แล้วก็ตัวสายเคเบิลตรงนี้นะครับตัวหยุดสายตรงนี้มันมีหน้าที่ทำให้เวลาที่สายธนูมันดีดมาครับเวลาปล่อยสายไปเนี่ยสายธนูมาชนตรงนี้ปุ๊บสายธนูมันจะหยุดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ส่งให้ลูกธนูเนี่ยสามารถจะหลุดออกไปได้ขาดได้ขาดมากขึ้นจังหวะที่หลุดออกไปเนี่ยหลุดออกไปได้เร็วยิ่งขึ้นครับ สำหรับตัวคันธนูรุ่นนี้นะครับเราสามารถจะใส่อุปกรณ์ได้ครบทุกอย่างเลยครับใส่ศูนย์เล็งใส่ rest ได้นะครับแล้วก็มีจุดให้เราสามารถใส่ stabilizer ด้านหน้าตัวรองหลอดถ้าเราใช้เพิ่มนะครับแล้วก็นอกจากนั้นด้านหลังจะมีตำแหน่งที่เราสามารถจะใส่พวก damper หรือว่าถ่วงน้ำหนักนะครับถ้าเรามีลูกยางหรือว่าน้ำหนัก weight เพิ่มเนี่ยเราอยากให้คันธนูหนักขึ้นเราก็สามารถจะเสริมใส่เข้าไปบริเวณตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับลักษณะนี้ สำหรับคันตัว Dragon X ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นคันธนูที่ผมว่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับราคาที่ประมาณ สองหมื่น บาทเนี่ยนอกจากจะมาเป็นคันที่เป็นตัวเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ทำสี Anodize มี option อุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ยังมีแถมอุปกรณ์มาให้อีก สอง ชิ้นด้วยครับหนึ่งก็คือมีตัวกระเป๋าครับเป็นตัวกระเป๋าผ้าแบบนี้นะครับเป็นเคส soft case ที่เราสามารถจะใส่คันธนูตรงนี้ไปนะครับมีช่องสำหรับใส่ลูกธนูเก็บของต่างๆ สามารถจะใช้เดินทางเวลาเราจะไปสนามธนูหรือไปแข่งขันได้สบายๆเลย นอกจากตัวกระเป๋านะครับก็จะมีตัวหมวกมาให้ด้วย มีตัวหมวกของ Win Win ตัวนี้นะครับเนี่ยหมวกสีเขียวนี้แถมมาให้ด้วยอีกหนึ่งใบครับถือว่าพร้อมมากๆครับ ตัวกระเป๋าผ้าที่มาคันธนูรุ่นนี้นะครับก็จะมีช่องให้เราใส่ของเยอะแยะเลยครับมีช่องด้านหน้าตรงนี้สำหรับที่เราจะใส่ลูกธนูนะครับเก็บลูกธนูด้านหน้าตรงนี้ได้ มีซิปเล็กตรงนี้สำหรับใส่ของชิ้นเล็กครับอาจจะใส่ตัว release หรือว่าของอย่างอื่นก็ใส่ช่องตรงนี้ได้ แล้วก็ช่องหลักด้านในสำหรับใส่คันธนูนะครับก็จะมีการบุผ้าหนานะครับแล้วก็ข้างในจะเป็นผ้าขนๆนิ่มๆให้เราใส่คันธนูไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าคันธนูจะเป็นรอย ก็สำหรับตัวชุดของตัวตัว Dragon X ตัวนี้นะครับมันมาจากโรงงานเนี่ยจะมาเป็นคันเปล่านะครับแล้วก็มีแถมตัวกระเป๋าใส่กับตัวหมวกมาให้ ส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับเราสามารถจะเลือกซื้อเองแล้วก็เอาเพิ่มใส่คันธนูตัวนี้ได้นะครับแต่หรือว่าใครที่ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องใส่อะไรบ้างทาง Archery ไทยเราก็มีจัดเป็นเซตเอาไว้ให้ครับหลักๆที่เราต้องมีเพิ่มนอกจากตัวคันธนูนะครับก็จะมีตัวศูนย์เล็งนะครับมีตัว rest วางลูกธนู ตัวลูกธนูแล้วก็ตัว release ปล่อยสายครับโอเคคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองยิงตัวคันธนูตัว Dragon X สามสิบหก ตัวนี้กันครับโอเคครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองยิงคันตัวนี้กันนะครับก็อย่างที่บอกไปครับเรามีอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือเราใส่ตัวศูนย์เล็งใส่ตัว rest ที่วางลูกนะครับหาตัว release สักอันอาจจะเป็นแบบรัดข้อมือแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นตัวตั้มก็ได้แล้วก็ลูกธนูสักชุดครับเราก็สามารถจะพร้อมที่จะยิงกับตัวคันธนูตัวนี้ได้แล้ว ปึ๊บ นี่ปึ๊บ เวลาดึงมาตัวนี้รอบตัวนี้ดึงง่ายนะครับน้ำหนักดึงค่อนข้างเบาแล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยมันล็อกค่อนข้างแน่นนะครับตัววอลสุดท้ายเนี่ยแน่นมาก ปึ๊บ ก็ดึงเล็งออกมาได้นะครับก็คือตัวจุดเด่นของตัวรอกตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือตัวระบบจังหวะที่มันเบรกสุดท้ายครับเขาเรียกว่าใช้แบบว่า limb stop ก็คือมันจะมีตัวที่เราดึงมาสุดปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปค้ำไปชนกับตัว limb ทำให้เราดึงมาแล้วเนี่ยมันสุดมันจะสุดเหมือนเราดึงชนกำแพงเลยสุดปึ๊ก ล็อกเข้ามาแน่นเลยนะครับแล้วก็ตัว let off ตัวผ่อนน้ำหนักอย่างที่บอกไปว่าเราตั้งได้เราต้องการให้มันผ่อนเยอะๆหรือผ่อนน้อยก็เลือกปรับให้พอดีได้ครับ สำหรับคันตัว Win Win Dragon X สามสิบหก ตัวนี้นะครับผมว่าเป็นคันธนูที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้คันธนู compound เป็นคันแรกนะครับสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นเลยเพราะว่าคันธนูที่คุ้มราคามากนะครับราคาไม่ได้แพงมากตัวคันธนูเนี่ยยาวถึงสามสิบหกนิ้วเพราะว่าในระดับราคาประมาณนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคันธนูที่เป็นคัน hunting ซึ่งจะคันสั้นนะครับเวลาถือเล็งเนี่ยมันก็จะไม่นิ่งเท่าคันที่เป็นคันยาวแบบนี้ตัวด้ามก็เป็นอลูมิเนียมนะครับทำสี anodize มีหลายสีให้เลือกเลยสวยๆทุกสีเลยนะครับแล้วก็สามารถจะยิงได้ง่ายมีอุปกรณ์ต่างๆมาให้เต็มไปหมดเลยนะครับนอกจากนั้นยังมีกระเป๋าเป็นกระเป๋าผ้าแถมมาให้ด้วยเสร็จเลยสำหรับใครที่จะไปยิงนะครับก็อาจจะเลือกอุปกรณ์อื่นมาใส่ที่คันก็ได้นะครับศูนย์เล็ง rest ลูกธนูต่างๆถ้าใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราต้องใช้อะไรบ้างก็สามารถจะใช้ตัวเซตที่ทาง Archery ไทยเนี่ยจัดไว้แล้วก็ได้ครับใครที่มีข้อสงสัยนะคำถามเกี่ยวกับคันธนูรุ่นนี้หรือว่าอะไรก็ต่างที่เกี่ยวกับคันธนูนะครับก็สามารถจะทักมาคุยกับเราได้ตลอดครับที่ Archery ไทยครับ